สวัสดีค่ะ พบกับรายการ kenyaku มีคำตอบเช่นเคยนะคะ กระแสที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะคะ คงหนีไม่พ้นการออกกำลังกายนะคะ ปั้นหุ่นสวยนะคะ ไว้อวดลงโซเชียลกันค่ะ ซึ่งกระแสนี้นะคะ จึงทำให้เกิดอาหารเสริมแล้วก็วิตามินนะคะ ในกลุ่มลดน้ำหนักลดสัดส่วนออกมาจำนวนมากเลย ซึ่งมามากพอๆกับคำถามที่ว่าทำอย่างไรนะคะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักแล้วก็ลดหุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ รายการ kenyaku มีคำตอบเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากคุณภูลพัฒน์หานไกรพงศ์นะคะ รองประธานกรรมการบริหารบริษัท kenyaku ประเทศไทยจำกัด จะมาเผยเคล็ดลับดีๆนะคะ ว่าลดน้ำหนักอย่างไรให้ได้ผลค่ะ ขอเรียนเชิญคุณภูค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณภูคะมีเทคนิคการลดน้ำหนักยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับเทคนิคการลดน้ำหนักด้วยวิธีการต่างๆนะครับ อาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากวุ่นวายโหดร้ายทำลายความรู้สึก เพราะยังคงยึดติดกับวิธีการใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่นะครับ ผมจึงได้รวบรวมเทคนิคการลดน้ำหนัก มาให้ได้ลองใช้กันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าอ้วนเสื้อผ้าคับ เดินไม่สบาย หายใจหอบ หน้าบาน แก้มห้อย เพื่อนแซวแฟนทิ้งแม่บ่นต่างๆนานานะครับ เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับว่าเราอ้วนจนเกินเยียวยาแล้วเพราะสุขภาพของเราเริ่มแย่ทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกครับ ก่อนจะเริ่มวิธีการต่างๆนั้น เราควรตั้งใจที่จะลดน้ำหนักเสียก่อนนะครับทำความเข้าใจว่าการลดน้ำหนักนั้นต้องอาศัยระยะเวลาทำความเข้าใจไม่ใช่แค่ความอดทนเพียงอย่างเดียว เมื่อมุ่งมั่นแล้วจงทำให้สุดความสามารถ โดยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ5วิธีดังนี้นะครับ5เทคนิคนะครับ อย่างแรกนะครับ 1. คำนวณชั่งน้ำหนักวัดสัดส่วนและจดบันทึกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราอ้วนแค่ไหนแล้ว โดยการชั่งน้ำหนักและวัดรอบเอวนะครับ โดยที่ขนาดรอบเอวของเรานะครับ จะต้องมีค่าไม่เกินส่วนสูงของเราหาร2นะครับ
ถ้าเกินเนี่ยหมายความว่าเราอ้วนเกินไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ2นะครับ ตัดอาหารที่ไม่จำเป็นออก อาหารที่จำเป็นก็คืออาหารที่เราใช้ในการดำรงชีวิตของเรานะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ คนมักทานเพื่อความบันเทิงกันมากขึ้น มากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ จึงทำให้คนเราเกิดภาวะอ้วนเฉลี่ยสูงขึ้นทุกๆปีนะครับ จึงแนะนำให้ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเสียก่อน เช่นของว่างระหว่างวัน เครื่องดื่ม ของขนมขบเคี้ยว ของหวาน ของกินฆ่าเวลา พอเมื่อเราตัดหรือ ลดมื้อย่อยๆพวกนี้ลงไปแล้วนะครับ บางทีเราอาจสามารถที่จะลดพลังงานเหลือใช้ได้ถึงวันละ 400 ถึง 500 แคลเลยนะครับสำหรับข้อที่3นะครับ หลีกเลี่ยงของทอดของมันของหวานของเค็มนะครับ เมื่อเราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกได้แล้วนะครับ จนเรารู้สึกมั่นใจในน้ำหนักของเราแล้วหันมารับประทานอาหารที่ปรุงด้วยวิธีการ ต้มนึ่งเผาย่างนะครับ
ค่ะคุณภูคะรสชาติเนี่ยมีผลต่อน้ำหนักยังไงคะ
ยกตัวอย่างเช่นรสเค็มนะครับรสเค็มเนี่ยจะมีในส่วนของโซเดียมนะครับตัวโซเดียมเนี่ยจะดูดซึมในส่วนของน้ำเข้าไปในร่างกายนะครับทำให้คนเรามีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นได้เช่นกันครับสำหรับข้อดีของรสชาตินะครับก็คือคนที่ชอบทานเผ็ดนะครับจะมีระบบการเผาผลาญที่ดีมากยิ่งขึ้นครับเพราะความเผ็ดของพริกเนี่ยช่วยทำให้เรามีระบบการเผาผลาญที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ
เรียกได้ว่าทุกอย่างมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวมันเองใช่ไหมคะ
ข้อ 4 นะครับสำหรับการลดน้ำหนักคือออกแรงออกกำลังกายขยับตัวให้มากขึ้นนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าการออกกำลังกายจำเป็นจะต้องไปที่สนามลู่วิ่งหรือฟิตเนสเพียงอย่างเดียวนะครับการขยับเท่ากับการเผาผลาญแคลอรี่แล้วครับ
ค่ะแล้วข้อสุดท้ายล่ะคะคุณภู
5 นะครับเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้สัตว์เนื้อขาวแป้งไม่ขัดสีนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นขุมพลังงานสะอาดนะครับที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับ 5 วิธีที่แนะนำไปนะครับขอให้นำไปใช้อย่างต่อเนื่องนะครับผลสำเร็จที่ได้นั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขบนตาชั่งแต่มันจะเห็นผลชัดเจนที่เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นฟิตขึ้นและมีรูปร่างดีเป็นของแถมครับสิ่งสำคัญเลยที่เราต้องทำนะครับคือเราต้องมีวินัยนะครับมีวินัยอย่างเดียวไม่พอเราต้องเข้าใจก่อนว่าหลักการการทำงานการสร้างกล้ามเนื้อการลดน้ำหนักนั้น 80% อยู่ที่การกินนะครับแล้วก็ 20% อยู่ที่การออกกำลังกายดังนั้นเคล็ดลับที่ 5 วิธีนะครับเราจะเน้นที่การกินเป็นหลักเพราะว่าการกินถือเป็นปัจจัยแรกเลยครับที่จะทำให้รูปร่างของเราดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจ เรื่องของการลดน้ำหนักภาวะของน้ำหนักส่วนเกินไขมันต่างๆแล้วทุกคนจะไม่กังวลกับความอ้วนเท่าไหร่ครับจะกังวลเรื่องของการกินมากกว่าครับผม
วันนี้นะคะก็จะต้องขอบคุณคุณภูมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับ 5 อย่างของเรานะคะเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นฟิตขึ้นกระชับขึ้นมีรูปร่างที่ดีขึ้นค่ะและสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะสนใจผลิตอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะทาง kenyaku เราเนี่ยมีสูตรตำรับให้ทุกท่านทดลองกันค่ะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook kenyaku และ LINE @kenyaku ค่ะ kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีให้กับทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะวิต้าแล้วก็คุณภูลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ